อะไรอะถืออะไรมาให้ผมอ่ะ ดูตัวผมเล่น7 เดือนโอ้ยอันนี้มันตัวแบบ common เลยวะ ตัว common เลยวะแบบตัวพื้นฐานเลยอะ <laughs> ตัวผมยังแบบว่าไปมี skin ใส่อะเว้ยเราเจอเพื่อน สวัสดีคุณหุ่นยนต์ อาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่เราเป็นเพื่อนกัน แต่เพื่อนหนีไปแล้วแล้วผมมาแล้ว ต้องเริ่มไงอ่ะ โอ้เจ้าหมอนี่ใครเนี่ยโอ้คุณนี่คุณทิกเกอร์เหรอ ทำไมตัวใหญ่เบ้อเลยอะมากเลยอันนี้พี่กดไปตรง เล่นไดโน8 0/8 ORC 0/6 เทปนิยายตัวอะไรอะโลกเราไปอันแรกแล้วกัน ฮะ กินเห็ด พันไหนเนี่ยฮัลโหล อะไรอ่ะโอ้มีระดับความยากด้วยเหรอแน่นอนว่าเริ่มแรกก็ต้องอันแรกก่อนไปรู้ก่อนวิธีการเล่นอะไรเป็นยังไงปกติยากยอด เอายากแล้วกันยาก แล้ว <laughs> ผมว่าผมไปเล่นเกม ปาลูกโป่งน่าจะแบบว่ามันกว่านี้มันกว่าปะ ใส่เข้าไป เอ้าตายเลยคุณทิกเกอร์งานยุ่งแล้วเดี๋ยววางรถตรงนี้ เฮ้ยซัดมันได้ปะ เอาแล้วทำไมมีปืนด้วยอ่ะ เอ้าทิกเกอร์นอนไปอีกแล้ว อัพด้วยนะอัพอะไรอ่ะอัพยังไงอ่ะ โอ้นี่เหรอ นี่คือขั้นสุดแล้ว ทำไมตัวผมไม่เห็นเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ ปกติมันจะ เราอัพมันก็ต้องมีแบบการเปลี่ยนแปลงปะว้าว มันมีกดปุ่มนั่งมา <laughs> มีกดปุ่มนั่งมา สนุกมากเลยโอ้ ไดโนเสาร์ถือดาบมาด้วยเอาไม่ได้ถือดาบมาโดนไฟฟ้าช็อต คือเราต้องนั่งดูแบบเนี้ยนะ เหรอ ผมว่าคนที่มันที่สุดก็น่าจะเป็นคุณ ฟี่อ่ะ <laughs> คุณทิกเกอร์สอนผมเต้นหน่อยด้วยเผื่อแบบว่ามันจะได้แบบ สนุก <laughs> มันจะได้ดูสนุกกว่านี้หน่อย ผมสามารถหลับได้เลยนะตอนนี้บอกเลย <laughs> ผมสามารถหลับได้เลยนะโอ้ <laughs> เดี๋ยวผมไปปัสสาวะก่อน ให้ตายเถอะเล่นเกมนี้คือวางแล้วแบบโอเคปล่อยแล้วก็ นั่งดูอย่างนี้เหรอผมนึกว่าจะแบบ มีดาบ ออกไปสู้กับพวกไดโนเสาร์มีปืนมีธนูหน้าไม้อะไรพวกนี้ที่ไหนได้มานั่งวางกลยุทธ์แบบนี้ขอดูเกมเดียวเลยว่าจุดจบมันคืออะไร มันจะเป็นยังไงว่าแต่ดูตรงไหนว่ามันอ๋อนี่ไงรอบ 20/20 คือรอบสุดท้ายปะ All Star เล่นง่ายกว่าวะ All Star คือ เอาเกมแนวนี้เหรอถ้าเกมแนวนี้พอนะ ให้ผมกลับไปเล่นเกมลูกโป่งนั้นก็ได้ขอร้องละเอาว่า เจ้านาย หมอนี่คือเจ้านายเหรอ การกล้วยไปเนี่ย ว้าว <laughs> มีผู้ระเบิดออกมาด้วย <laughs> กูจะบ้า ตายโคตรยากมันตายไปในเสี้ยววิด้วยซ้ำเมื่อกี้ตายโคตรยากมากเลยคือเราก็ต้องไปซื้อไอ้พวกนี้มา เป็นฐานให้เราเนี่ยนะเป็นตัวยิงให้เราอ๋ออันนี้คือปืนเหรอ สัตว์เลี้ยง ไป พอเหอะขอร้อง <laughs> ขอร้องเปลี่ยนเกม ลบไอ้หมอนี่ออกยังไงวะเอาแบบออกไปเลยอะไม่ต้องมาอยู่นั่นเนี่ยได้ปะ มีอันอื่นอีกไหม Super Block เหรอ Super Block อันนี้เหรอ <laughs> อันนี้เหรอสุดมันคืออะไรวะไอ้นี้น้องๆหลานผมมันชอบมากเลยอ่ะเป็นห้องน้ำห้องส้วมมีหัว what fuck มาก <laughs> มันคืออะไรทำไมเพื่ออะไรไว้หลอกเด็กเหรอแบบ ทำให้เด็กไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวอะไรอย่างนี้ทำไมเพื่อครับ <laughs> ครับด้วย โอ้โหอันนี้จริงเหรอ Super Box แนะนำให้เล่นบนเซิร์ฟเวอร์ชันส่วนตัวการป้องกันการร้องเป็นแบบวางแผนแบบนั้นอีกแล้วเหรอไม่ใช่เหรองั้นลองอ่ะโอ้โห โจไว้หมูว่าแต่เราต้องมีอาวุธอะไรปะไม่ต้องมีเลยเหรอไปล้นๆอย่างนี้เลยเหรอจานมาฝั่งนี้ก็ได้นะอาจารย์น่าจะโหดปะอันเนี้ยอาจารย์ ฮัลโหล เฮ้ยอาจารย์มาจริงอาจารย์เข้าปะ เอาวะอาจารย์เข้ามาเอามาเต็มเลยกันทีนี้ ใครอะจิ้งจอกเหรอคืออะไรอะ แผนที่คลาสสิกแผนที่ทะเลทรายแผนที่เริ่มต้น โอ้ยอาจารย์นำไปแล้วอะ อะไรอะโอ้แต่ออกยังไง ฮะ ออกจากหน้านี้ยังไงเลือกตัวฟรี อันนี้เหรอ0 point เนี่ยนะ <laughs> กูเป็นอะไรเนี่ยฮะกล้องส่งกล้องดูดาวแล้ว มีปืน เอาวะสวัสดี เฮ้ยคือกล้องโทรทัศน์นะ คนกำจัด คนที่คุณ เฮ้ย มากลางอาณาเขต เดี๋ยวมากินโจโจ้ปะเนี่ย <laughs> มีเพลง ฮัลโหล เอา เดียเดสกิบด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 ิบ ยิงยังไง ช่วยด้วย ว่าแต่มันยิงมันยิงยังไงอะ มันไม่มีปงมีเป้าอะไรให้หน่อยเหรอ เฮ้ยน่ามันโดนแล้วอ่ะ อ๋อมันจะตรงตามเมาส์โอเคโอเค นี่เหรอ เหมือนตัวร้านสกิบดี้บดี้ดี้ดรอปอยู่น่ะ เออ เออ เฮ้ยกลางอาณาเขตอีกแล้วอ่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยิงแล้ว เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง มาดรอปมาเยสกัน เออ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเนี่ย ต้องยิงหัวอย่างเดียวด้วยเหรอ เออ ไป คุณฟี่ระวัง เออ เออ วิ่งเร็วมาก อันนี้คือดีแล้วเหรอ บดีบดีบดีสกิบดีบดีบดี เออเออ กูยิงใครไม่ตายสักตัวเลยเออ เออยิงอยู่ เออตาย สนุกมากเลย สนุกจริงๆ Roblox สุดยอด เออ เออ ไปกันดีกว่าทุกคน บ๊ายบาย ทำไมกูเล่น แล้วมันปวดหัวจังวะโอ้ไคจูหมายเลข8อันนี้ผมว่าเราไปกำราบไททันกันหน่อยไหม ไททันน่าสนใจได้เวลาปาดคอท่านเฮ้ย เอาว่ะชินโซ ซาซาเคโอสตาร์โต Attack on Titan ข้านะ มีนามว่า เฮลหลุดเรื่องของฉันนั้นค่อนข้างที่จะเศร้าในวันที่สงบสุขใช่มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนจะยาวนานแต่ว่ามันก็สั้นแพ้มอะไรเนี่ยไปกันดีกว่า เอา นี่ดิเกมดีมันต้องแบบนี้เนี่ยเกมดีมันต้องมีแบบแต่งตัวละครอะไรแบบนี้เออโอ้ยอันนี้ น่าจะกินผงซักฟอกเป็นอาหารหรือเปล่า โอเค ปรับตัวเสร็จแล้ว ย้อนกลับครับ อันนี้ นี่เกมดีที่แท้จริงคนเห็นปะมันต้องประมาณนี้ ซูเปอร์ไซย่าบลูเลยนะบอกเลยอันนี้ Holy shit เพราะแต่ผมยังไม่รู้วิธีการเลย บินยังไงก่อนอันเนี้ย ฮะ ทุกคน ใช้สลิงไง กูโดนไททันจับกินแน่มึงกูบินไม่เป็น โอเค แสกไปเลยอันนี้ โอ้ประมาณนี้ เออเล่นยากว่ะ ตรงนั้นมีไททันเหรอ มันบินไม่เป็นอ่ะ โหยังไงไททัน เฮ้ย สับเข้าให้ไปที่นึกกระตา ต้นคอโดนไปที่30 damage โอ้โหแล้วตัวแรกอันนี้ สลายเป็นหมอกควันไททันตัวแรก แตกตัวถัดไป ฮึบ ฮึบ ซัดเข้าไปก่อนทีนึง เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะมึงเอ้ย เฮ้ยติดไรอะ มองอะไรไม่เห็นเลย บั๊กเหรอ อ๋อไม่ได้บั๊ก ภารกิจสำเร็จ ฉันไปฆ่าไททันมาได้ต้องหนึ่งตัวด้วยพวกเจ้า เรารู้กันหรือเปล่าอ่ะให้ตายเถอะ ก็อะไรที่ ล็อกทุเลชวัตอ๋อนี่ไงมันจะล็อกให้เออจริงด้วยผมก็ขู่เล่นแบบนี้ไปตั้งนานทรมานโคตร มาเลยเจ้าไททันข้าไปเรียนรู้ skill มาละ โอ้ยตกยังตกร่องบ้านอยู่เลย เสื้อเขาให้หนึ่งตัว ผ่านไป เสื้อไม่โดนอันนี้ ใครล้านผมไปแล้ว ชิ เอา ทำไมย้อนกลับมายังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เอาว่า เพลงโคตรมา สวัสดี ตัดไปที่ขาก่อน ซัดเข้าให้ ตายยังอ่ะ ตัดขา ต้นขา ขอตัว มันหายไปแล้วอะ ตายไปแล้วเหรอ สวบเขาให้ ฟันเข้าไป มันไง เจ็บจุกปะ เฮ้ยหมดอะ สับเขาให้ หวดเข้าไป เอามาเริ่มเป็นเริ่มคล่อง สวัสดีคุณไทย ทันโอ้โหดีเอส ริอาด จับอย่างนั้นเหรอ สวน จังหวะนี้หลบเข้ามาในตอก เฮ้ยโดนกินไปแล้ว ฟันแล้ว เซฟอย่างสุดอันนี้ตายจริงปะ ฟันตูดเข้าไป โอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่หมด reload ลูกกระสุน ขึ้นยากซะด้วยดิ จังหวะนี้ ตายโหงจ้า เฮ้ยเดี๋ยว แล้ว สับ เดี๋ยว นี่ไงโดนไป30 damage เอาว่า เอาล่ะทุกคน อ้าวทำไมเหลือ2คนแล้วคนนั้นเขาไปซัดเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ย เขาตกมันมากเลยอ่ะไอหมอนี่ ขอตัวนี้แล้วกัน สวัสดี สับเข้าไปหนึ่งทีก่อน โดนเข้าไปที่ และต้นคอในจังหวะนี้ แตก ตาย ในชีวิตยากที่สุดคืออะไรรู้ไหมการบังคับสลิงเนี่ย ยากกว่าการไล่ฆ่าไททันอีก สวัสดี มึงเอ้ย โดนเข้าไปที่ขาก่อนหนึ่งที ซัดเข้าไปที่ต้นคอ reload จริง เดี๋ยว reload ไม่สำเร็จ ป้องกัน ขานั้นอะ เข้าไปที่ต้นคอ สวย ไปเรื่อยไปเรื่อย เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอะ สีทองอะ อ๋อคือฐาน <laughs> หมา เจ้าหมอนี่ มาแทบขาด ตายซะ จุดอ่อนคือต้นคอ มึงเอ๋ยเกือบ ไปแล้วทีนึงคุณ อะไรอ่ะชื่ออะไรจำไม่ได้โอ้ยมันกระทืบโดนกระทืบแล้ว ตายฝันร้ายเลยเหรอ เอาฝันร้ายเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ โหเจ้าเหรอ สวบเอาไม่ทันได้สวบน่ะเพื่อนสวบไปแล้ว สวบไปหนึ่งที สลายไปเลยเหรอ แรงเกิน ตรงนั้นอยู่กันเยอะมาก สวบเข้าไปให้หูแล้ว damage ไป100แล้วไง ไป ว่าทีมยัง work ยืนมอง ฮึบ สวบไปให้ในจังหวะนี้ last shot ที่ดี คือ ฟันโอ้โหไม่โดน เกือบโดนกินแล้วมึงโอ้ยเกือบไปแล้วขอบคุณมากเลยน่ะคุณ นี้คุณอะไรอ่ะคุณการ์ตูน คุณตูน ไปกันต่อฝั่งนู้นเต็มไปหมดเลย ฮึบ <laughs> ขึ้นไงวะ <laughs> ไม่ทันได้ฆ่าเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ตามไม่ทันเลยจริงๆเขาไปแบบเร็วมากขนาดฝันร้ายเนี่ยอภิลึกด้วยโหวันนี้มีไว้ไททันวิปริตด้วยวะเนี่ยมันไม่ยอมขึ้นอ่ะผมมีปัญหากับการ เป็นการปิดหน้าต่าง โอ้มาเลยจ้าคุณ ไททันฮ่าคุณโดนกินแน่ ช่วยด้วย เออโดนเขาให้ไหมล่ะมึง โอ้ย เขาเตะชั้นนอกเลย ขอบใจมากเลยนะคุณพลังใบ นี่เกือบแตกไปแล้ว ซัดโลด เอ้ยไม่โดนได้ไงก่อน เต็มเต็ม มึงเอ้ยเสี้ยววินาที ฉันมีปัญหากับการไต่ตึกนี่แหละสุดๆไปเลย โอ้โห วิปลาสเหรอ โดนเขาให้มึงกูโดนละ ช่วยด้วยช่วยด้วย เจ็บมาก เฮ้ยโดนใครอะมองใครไม่เห็นเลย เอาไว้ก่อน ไปหนึ่ง สวยยังโคตร เอาแล้ว โดน ไปเอาว่ะ ทีมยัง work อันนี้ ฮึบ โหตายแล้วเหรอ โหตัวนั้นตัวใหญ่มากซึบเข้าให้98เอ้ย เดี๋ยว เข้าไปแล้วดอก เคาะ มันจะลอกมันรอกินอยู่มันรอกินอยู่มันรอกินอยู่ <laughs> เกือบไปแล้วมึงเอ้ยพับสยองจัดจัดเมื่อกี้ถ้ากูแบบปล่อยเครื่อง3มิติลงมาปุ๊บพร้อมเลยอ่ะพร้อมกินอันนี้ เฮ้ยบาดเจ็บเรื้อรังอันนี้ออก มีหมอกด้วยหน้านี้นะทุกคนเอาโลดตัวนั้นแหละ โอ้ โอ้ ขึ้นยากโคตร มาแล้ว ไปซะ สวบเข้าให้99สุดอย่างโคตร โอ้ เออ จังหวะนี้เขาให้ ปราบแร้ ใครอะ ใครอะ โดนเขาให้ซาร่ากูเนี่ย เออ ไม่ตายง่ายหรอ สุดยอดเพื่อน อีกหนึ่ง ตัวเฮ้อ รีโหลดแป๊บ ตัว ปึ๊บ ด้านนี้มีหนึ่งตัว มาอยู่ซอกอะไรนี้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก เฮ้ย เฮ้ยติด ตาย หลบมา ตัดเข้าไปที่ขา แล้วมันซุดไงทั้งวันนี้ ตัดคอ ตัดคอรอเธอตัดคอได้รอเธอ ตัวนี้โดนลุม3 ตัวเฮ้ย กระดูกหัก เฮ้ย ดีมากคุณ พลังใบ เฮ้ย หนีก่อนแล้วกัน ทำไมอ่ะ มันจะเจ็บแขนเหรอ ถ้าเจ็บต้องทำยังไงอ่ะ เฮ้ยผมขอฆ่าอีกหนึ่งตัวได้ปะภารกิจมันบอกว่าให้ฆ่าอีกหนึ่งตัว รักษาที่ผมทำคืออะไรอ่ะ รักษายังไงวะ นี่ไงฟันซะเลย เฮ้ย เฮ้ย โดนไหมล่ะมึง บอกเลยว่ามือเดียวก็เอาอยู่โอ้นี่ไงรักษา โอ้ตาแขนเขิน จะตายเถอะ โอเคครับก็ประมาณนี้ดีกว่านะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะ กับช่วง พาไปเล่นนะวันนี้จะได้ตัดลง YouTube ไหมก็ค่อยว่ากันดีกว่าถ้าเห็น ก็ได้ตัด <laughs> ถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้ตัด <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมรับดูกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมสนุกกันเจอกันไปละ เจอกันครับผม